เอาล่ะ คลิปนี้ก็จะมารีวิวของที่ได้มา ก็เป็นทางด้านผ้าคลุมสีแดง แล้วก็ฮาคิสีแดง มาดูความสามารถกันเลย ความสามารถของมันก็คือจะมีประมาณนี้ มันจะมีอัตราดรอปโทเค็น 20% แล้วก็บวกระยะประชิด 5% แล้วก็บวกพลังดาบ แล้วก็พลังมาสเตอรี่ 5% แล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นทางด้านฮาคิสีแดง มันก็จะเป็นสีแดงๆ แบบนี้เลย มันก็จะกลายเป็นสีขาวๆ ซึ่งก็คลิปนี้ก็จะพาไปทำเบ็ดนั่นแหละ ก็ตอนแรกก็คิดว่าได้เบ็ดทองมาแล้วก็จะได้เลย แต่ก็ยังอยู่ มันก็จะยังต้องให้เราไปอีก ถ้าใครยังไม่เชื่อก็ลองไปกดดู ถ้าสมมุติว่าเราตกปลาแล้วได้ 100 ตัว แต่มันยังไม่ขึ้นมาแบบนี้ ก็แสดงว่าเราต้องไปทำเบ็ดฉลาม ซึ่งมันอยู่โลก 2 ซึ่งผมก็อยู่โลก 2 อยู่แล้ว ก็ไปทำกันเลย ให้มาที่ท่าเรือที่ 3 มากด NPC ตรงนี้ แล้วเราก็จะกดมาที่เบ็ดข้างบนเลย คือรับเควสให้จนมันได้เบ็ดมา ซึ่งเบ็ดมันก็จะ ของผมก็ยังไม่ครบนั่นแหละ ก็ต้องไปหาของเพิ่ม ก็ไปหาเขี้ยวแวมไพร์ ก็ให้ทุกคนมาตีถ้าอยู่ถ้ำ ในถ้ำแวมไพร์ มันก็จะอาจจะบางทีก็จะดรอปยากหรือดรอปง่าย ก็ตีๆ ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ได้เอง เมื่อเราตีไปแล้วมันก็จะดรอปมาแบบนี้เลย เราก็ไปดูในกระเป๋าได้เลย หน้าตามันก็จะเป็นแบบเขี้ยว เขี้ยวแบบนี้เลย ก็ให้ตีไปเรื่อยๆ ก็จะไปดูกันตอนเสร็จ และเราก็จะครบมาเป็นที่เรียบร้อยห้าอัน ก็ก่อนจะไปก็ทำการสุ่มผลเลย เผื่อได้ของดี โอมเพียง แล้วก็สุ่ม แล้วก็สิ่งที่ได้ก็คือ เสียเวลาชิบหาย ก็ให้มาตรงที่ท่าเรือที่ 3 เหมือนเดิม ให้มาคุยกับ NPC ก็คุยกับมันได้เลย ก็คุยกับมันเราก็จะได้เป็นเบ็ดฉลาม ก็ทำการคราฟมาเลย เฟรกเมนต์ก็จะใช้เป็น 1,000 แล้วก็ใช้อุกินุกบาตด้วย แล้วก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อยกับเบ็ดฉลาม หน้าตามันก็จะเป็นสีฟ้าๆ แบบนี้เลย แล้วก็ให้ไปตรงที่ปราสาทกูดเหมือนเดิม ก็เรียกปราสาทกูดนั่นแหละ หรือเรียกโอลิ้นเร็วก็ได้ ก็ทำการไปตรงที่ NPC ขายเบ็ดเหมือนเดิม ก็ในเมื่อเราไล่เบ็ดมาแล้ว เราก็จะทำการกดเบ็ดแล้วก็ทำการคราฟ ซึ่งมันต้องใช้ 500 เหรียญนั่นแหละ เราก็จะได้มาเป็นที่เรียบร้อย ก็มันจะเป็นเบ็ดแดงๆแบบนี้เลย ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าถ้าเราตกไปแล้วมันก็จะได้เป็นปลาแบบติดบัฟแดงเลยหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจ ก็ลองไปทำเควสที่โลก 2 ก่อน เพื่อจะได้เบ็ดมาแล้วเราค่อยทำเบ็ดแดง ก็เบ็ดมันก็จะหน้าตาแบบนี้เลย สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอให้โชคดีกับการสุ่มเอาโทเค็นไปสุ่ม ก็ขอให้ได้ของดีๆก็แล้วกัน โชคดี